สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียน ฝึกการเขียนพยัญชนะไทยให้ถูกวิธีนะคะ ซึ่งพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยจะมีลักษณะในการเขียนหัวพยัญชนะ ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะมาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะในแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ เป็นการเขียนหัวพยัญชนะแบบ หัววงกลมอยู่ด้านบนนะคะ ลากเส้นตรงลงมา จะมีวิธีการเขียนเนี่ย สามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือลากเส้นโค้งจากล่างขึ้นไปด้านบน ขั้นตอนที่สองนะคะ เขียนเส้นโค้ง แล้วก็ขั้นตอนที่สามคือลากเส้นตรงลงมานะคะ พยัญชนะที่ เขียนในลักษณะหัวแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกันนะคะ มีงองู ชอชิง ทอทหาร นอหนู บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน มอม้า สอฤษี หอหีบ แล้วก็รอจุฬานะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าเหมือนกับแบบในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี้ไหมนะคะะมาทวนใหม่นะคะ ลากเส้นโค้งจากจุดที่หนึ่งขึ้นไป ในขั้นตอนที่สองแล้วก็ลงมาในขั้นตอนที่สามนะคะ อ่ามาดูทวนอีกครั้งนะคะ งองูจริงไหมคะ ลากเส้นโค้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ลงมา ใช่นะคะ ตัวที่สองชอชิงเหมือนกันเลย ลากเส้นโค้งเป็นวงกลมแล้วลากเส้นตรงลงมานะคะ ตัวที่สามทอทหารลากเส้นโค้งเป็นวงกลมแล้วลากเส้นตรงลงมา เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ตัวที่สี่คือนอหนู ว่า ลากเส้นโค้งเป็นวงกลมแล้วลากเส้นตรงลงมาบอใบไม้เช่นกัน วงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา ปอปลา เขียนวงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะพอพานเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาฟอฟันเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา มอม้าเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา สอฤษีเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา หอหีบเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา รอจุฬาเขียนหัววงกลมแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยทั้ง สิบสอง ตัวนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ การเขียนหัวพยัญชนะในแบบที่สองนะคะ จะเขียนหัวพยัญชนะ เป็นหัววงกลมนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองคือเส้นโค้งขั้นตอนที่สามคือลากเส้นตรงจากบนลงล่างแต่เป็นแนวเฉียงนะคะ การเขียนหัวพยัญชนะในแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับการเขียนทอผู้เฒ่าดอเด็กและก็ดอตอเต่านะคะ ทอผู้เฒ่าเห็นไหมคะ การเขียนหัวคือเขียนหัววงกลมแล้วลากเส้นตรงแนวเฉียงมาทางด้านซ้าย ตอเด็กก็เหมือนกัน เขียนหัววงกลมลากเส้นตรงแนวเฉียงจากขวามาซ้ายจากบนลงล่าง ตอเต่าเช่นกันนะคะ ลาก เป็นเส้นโค้งเป็นวงกลม ลากเส้นตรงแนวเฉียงลงมานะคะ พยัญชนะทั้งสามตัวนี้เขียนหัวในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูการเขียนหัวในลักษณะที่สามนะคะก็จะเป็นการเขียนหัววงกลมนะคะ มีสามขั้นตอน เขียนหัววงกลมเสร็จแล้วนะคะ ลากเส้นตรงจากบนลงล่างนะคะ จะเป็นแนวเฉียง เฉียงจากข้างบนนะคะ มาด้านล่าง เฉียงจากมุมซ้ายนะคะ มาทางด้านขวานะคะ การเขียนหัวแบบนี้นะคะ จะมีการเขียนพยัญชนะทั้งหมดสองตัวนะคะ ก็คือจอจานและถอฐาน เห็นไหมคะ จอจานเขียนหัววงกลมแล้วลากเส้นตรงแนวเฉียงจากบนลงล่าง เฉียงจากซ้ายมาขวา ถอฐานก็เหมือนกันนะคะ เขียนหัววงกลมแล้วลากเส้นตรงแนวเฉียงจากบนลงล่างนะคะ จากซ้ายมาขวา จากบนลงล่างนะคะ มาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะแบบนี้นะคะ มีลักษณะในการเขียนคือ เขียนหัววงกลมนะคะ จะขีดเส้นด้านล่างนะคะ เขียนหัววงกลมเสร็จแล้วนะคะ ก็ลากเส้นตรงแนวตั้งจากล่างขึ้นบนขึ้นไปนะคะ พยัญชนะที่เขียนหัวลักษณะนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวคือ ชอเชอ นะคะ ยอหญิง นอเนน แล้วก็ถอถุงนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะที่เขียนลอลิงกับสอเสือนะคะ มีลักษณะในการเขียนสามขั้นตอนก็คือ หนึ่งนะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ ลากเส้นโค้งนะคะ แล้วก็สองนะคะ ขั้นตอนที่สามคือลากเส้นตรงนะคะ แนวเฉียงจากล่างขึ้นบนขึ้นไปนะคะ เขียนหัวพยัญชนะของลอลิงนะคะ กับสอเสือ ต่อไปมาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะขอไข่กับชอช้างนะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ โค้งขึ้นไปแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา เขียนขอไข่กับชอช้างนะคะ มาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะแบบถัดไปคือการเขียนหัวขอขวดซอโซ่คอระฆังทอมณโฑนะคะ เขียนหัววงกลมในขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองหยักนะคะรอยหยักแล้วก็ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามลากเส้นตรงลงมานะคะ เขียนขอขวดซอโซ่คอระฆังทอมณโฑต่อไปการเขียนหัวตัวยอยักษ์นะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ แล้วก็โค้งเข้ามาด้านในตัวนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงนะคะ ต่อไปการเขียนหัวผอผึ้งฝอฝาเอาอ่าง แล้วก็ฮอนฮูกนะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้ง แล้วลากเส้นตรงลงมานะคะ มาดูแบบนี้บ้าง การเขียนหัวคอควาย คอคนและสอศาลานะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงแนวเฉียง เฉียงจากขวามาซ้าย เฉียงจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เป็นการเขียนหัวคอควาย คอคน และสอศาลานะคะ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะในแบบนี้นะคะ เป็นการเขียนพอสำเภา ดอชฎา ตอปตัก วอแหวน และรอเรือนะคะ เขียนหัววงกลมนะคะ จากด้านล่างนะคะ เส้นตรงจะอยู่ด้านขวามือนะคะ มาดูวิธีการเขียนพอสำเภา เขียนหัววงกลม แล้วก็ลากเส้นตรง เส้นตรงจะอยู่ทางด้านขวาของวงกลมนะคะดอชฎา ตอปตัก วอแหวน และรอเรือก็เหมือนกันนะคะ เขียนหัววงกลมเสร็จแล้ว แล้วก็เส้นตรงจะอยู่ด้านขวามือของหัววงกลมนะคะ มาดูการเขียนพยัญชนะกอไก่บ้างนะคะ พยัญชนะกอไก่ไม่มีหัวนะคะ ก็จะลากเส้นตรงจากล่างนะคะ ลากขึ้นไป แล้วก็กลับเข้ามาข้างด้านในนิดนึง แล้วก็โค้งมาด้านหน้า แล้วก็โค้งข้างบนเป็นตรงขั้นตอนที่สอง และก็ขั้นตอนที่สามคือลากเส้นตรงลงมานะคะ วิธีการเขียนนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการเขียนพยัญชนะตัวทอทงนะคะ ทอทงเช่นกันเป็นพยัญชนะที่ไม่มีหัวพยัญชนะนะคะ ลากเส้นตรงจากบนลงล่างนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนที่สองคือลากจากซ้ายมาขวา ขั้นตอนที่สามก็ลากขึ้นไปข้างบน แล้วก็ขั้นตอนที่สี่โค้งไปด้านบนนะคะ ขั้นตอนที่ห้าโค้งย้อนหลังไปด้านหลังนะคะค่ะเมื่อสักครู่นักเรียนได้ดูวิธีการเขียนหัวพยัญชนะในแต่ละตัวไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนคงจะเข้าใจวิธีการเขียนพยัญชนะแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ ก็สามารถทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีแดงนะคะ ในหน้าที่หกและเจ็ดได้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจสามารถดูทบทวนซ้ำได้อีกหลายรอบนะคะ ดูจนกว่าจะเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดละกันนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาและมีหัวข้อที่จะมาพูดเพียงเท่านี้ค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด แล้วก็ตั้งใจทบทวนการเขียนหัวพยัญชนะในแต่ละตัวนะคะ เขียนให้สวยๆด้วยนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย